สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ปล่อยนะคะ ก็ที่ไม่ได้ลงคลิปไปเกือบเดือนนะคะ ก็จะบอกสาเหตุนะคะ 1. ไม่มีเวลา คือประกวดอะไรอย่างนี้ เตรียมชุดอะไรอย่างนี้นะ อันที่2ไม่สบาย อันที่3ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ เรื่องลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์คือว่า ไม่ได้ แม่ลบคลิป แม่นึกว่าลงแล้ว วันนี้มารีวิวดึกมา ก็ไปดูกันเลย ขนมปังยาว ตำหนิตามนี้ แมกเนตหลุดนะ ขายในชิ้นละ30 บาท ลูกเป็ด มีตำหนิตรงนี้ นี่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ขายชิ้นละสโลนะ ขายชิ้นละ20 บาท แล้วก็ตัวนี้ คือแบบว่านิ่มๆ ไม่สโล ชิ้นละ10 บาทนะ 2 อันเลย ถ้าจะสั่งชิ้นไหนให้แคปเอานะ กูเดทามะ อันนี้ไม่เคยแกะ ไม่มีตำหนิ ไม่เคยดมอะไรเลยนะ ชิ้นละ40 บาท บางแผ่นสติชนะ มีตำหนิตามนี้ ชิ้นละ10 บาท ของปล่อยนะ ก็จะเป็นโดนัท มีตำหนิตรงนี้ ชิ้นละ20 บาท เราดูบุษบาเล่ฝันอยู่นะ แล้วก็นี้ก็ไม่เคยแกะมาดมนะ เคยแต่บีบอย่างเดียวไม่มีตำหนิเลยชิ้นละ10 บาท โดนัทคิตตี้มีแท็กไม่มีตำหนิชิ้นละ60 บาท เราซื้อมาชิ้นละ120แล้วเนี่ย พีช อันนี้ไม่เคยแกะออกมาดม ไม่เคยแกะเลยนะ ไม่มีตำหนิชิ้นละ30 บาท อันนี้เป็นอีลากุมาคัพเค้กก็คือเริ่มแรงเหมือนกันนะ สายสไปติ้งด้วยชิ้นละ30 บาท ค่ะของปล่อยก็หมดแล้วนะ ถ้าคลิปนี้ไม่ดีแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ถ้าใครต้องการซื้อชิ้นไหนนะคะ เขียน ID ไลน์ใต้ล่างนะ อาจจะมีลดแลกแจกแถม ถ้าซื้อเยอะ อย่าสั่งเล่นๆ ขอคนที่พร้อมโอน แล้วก็เราอาจจะไม่มีเวลาตอบมากนะ คือว่าบางครั้งไลน์มันก็ไม่เด้งเงี้ยไลน์ไม่ค่อยเด้ง เด้งแต่ Messenger ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่า dislike กันนะ อย่าลืมนะคะ ครบ 5,000 ฟอลนะคะ จะจัดกิจกรรมอีกนะคะ อย่าลืมมาสักกันเยอะๆนะ